โอเคนะทุกคนเราอยู่ในเกม Green Hell ใน part ที่สี่นะฮะกับช่อง จี เจ gongji เจ้าเดิมนะฮะซึ่งผมได้ re-save มานะครับเพราะว่า save เดิมเนี่ยโอ้โหผมติด debuff เยอะมากๆทุกคนเยอะมหาศาลขนาดที่ว่ายังไงก็ deadlock ตายแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งคราวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะผมจะตัดสินใจสร้างใหม่ไว้ทุกคนผมจะตัดสินใจสร้างเจ้านี่ขึ้นมาเป็นอย่างแรกนะครับก่อนอื่นก็ทำขวานกันอีกเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตฟาร์มขวานแป๊บหนึ่งนะฮะ มา สิ่งประดิษฐ์แรก ที่จะนำไปสู่ ยุคใหม่ของเราเออพูดทุกครั้งแหละเอาแล้วเมื่อกี้หายไปไหน นี่ คราวนี้เราต้องเริ่มคราฟใหม่กันหมดเรียนรู้ใหม่กันหมดโอ้ยไม่น่าเลย อย่างแรกสุดเลยเนี่ย ต้องสร้างบ้านก่อนครับจะได้มีที่ซุกหัวนอนก่อน ต้นไม้ใหญ่เอ้าพังลงมาสินั่นแหละอย่างนั้น แบกสูงมาเลย ทำเลที่ผมเล็งไว้เป็นตรงนี้นะทุกคนเพราะเป็นที่ที่สวยมากมันที่เสมอแบบว่าไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องจัดแต่งแต่ประการใดสามารถอืมสร้างเพิงแล้วก็นอนได้เลยนะฮะ มาเรามาสร้างเพิงแรกกันเลยครับโครงสร้างแบบง่ายๆ easy นี่ยังไงล่ะ โอเคฮะ เราต้องสร้างบ้านที่กันฝนได้นะเดี๋ยว ตากฝนเยอะๆไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นหวัดเปล่านะแต่ผมสังหรณ์ใจมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าล่าสุดที่ผมตายแบบ deadlock มานี่คือผมเป็นหวัดตายทุกคนเป็นหวัดแบบชั่วโมงเดียวในเกมแล้วก็ตายเลยหวัดสาม stack พระเจ้า หวัดสาม stack เป็นยังไงเดี๋ยวถ้าผมติดผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ หวัดสาม stack มีด้วย นะโอเคครับทีนี้ก็หาไม้ยาวๆครับทุกคน ไม้เออเฮือเออเฮือเฮ้ยขวานจะพังแล้วดิแป๊บเดียวโอ้ย ชิตโอ้โหด่าเลยนะ <laughs> ขวานพังแค่นี้หงุดหงิดมาก ใจเย็นขวานเราผลิตเอาใหม่ได้นี่ไงเจอแล้วอีกอันนึง นะครับยิ่งผลิตบ่อยยิ่งชำนาญยิ่งขวานมีความทนทานมากยิ่งขึ้น อืม ได้ทีละอันเองเหรอไม้ยาวเออนี่ไงสองอันสวย ปึ๊บปึ๊บ อ่าต่อไปก็เชือกนะฮะหาเชือกแป๊บ คงจะไม่มีงูแถวนี้ใช่ไหม อย่าเพิ่งมาจกกันนะ ตอนตั้งตัวนี้มันจะยุ่งยากเพราะว่าจะมีไอ้พวกตัวกวนทั้งหลายแหล่มาเยอะเหลือเกินเนี่ย สารพัดสารเพ ระหว่างนี้ก็อยากจะค้าธนูแล้วสิทุกคน เอา ทีนี้เราประดิษฐ์ หอกก่อนเป็นลำดับแรกมีดมีดของจำเป็น มา มีดสี่อันไปเลยอะ ผลิตไว้เยอะๆได้ใช้แน่นอนฮะ <laughs> ตอนนี้เริ่มมีสเต็กสกปรกแล้วสกปรกมากไม่ได้เดี๋ยวติดเชื้ออีก เอะอะก็จะตายอ่ะเกมนี้ ไม่เหมาะสำหรับคนอ่อนแอ ซึ่งผมก็แค่อ่อนด้อยนะแต่ไม่อ่อนแอ <laughs> โอเคหอกหินมา เยี่ยม ต่อไปคันธนู คันธนู คันเฮ้ย นี่ไง คันธนู เจอแล้ว ขอ harvest มาอีกนิดอันหนึ่งนะครับ อันนิดอันหนึ่งอ่ะ อันนิดอันหนึ่งอ่ะ คันธนูที่ไอต้องการมาแล้ว Thank you เฮ้ยเป่าเต็มแล้วเหรออะไรวะทำไมเต็มเร็วจัด ใส่ไม่กี่อย่างก็เต็มแล้ว <laughs> สงสัยจะหนักหิน โอเค อ๋อ มีดเกินมีมีดส่วนเกินมา เอาใส่ด้ามไม่ได้อีกเหรอ ธนูมันต้องใส่ได้ดิ เออมันต้องมีสล็อตเฉพาะของมันด้วยนะ คุยก่อนโหล
Hello? Can anyone hear me?
โหลมีใคร ได้ยินผมไหม ไม่มีใครตอบรับนะครับ
I had an accident.
ไม่มี call center ผมเกิด อุบัติเหตุผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
I don't know what happened.
ช่วยผมด้วยเปลี่ยน
Please, help?
กับดักคันธนู โอเคฮะ
Over.
เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็จะมืดแล้วสินะ ความโหดร้ายแห่งป่านี้มันจะมาเยือนฮะ รีบทำให้เสร็จซะก่อน อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกอีก พรุ่งนี้จะต้องไปหาน้ำ หากะลานั่นแหละ มะพร้าวทุกคน หายากมาก ซึ่งมันเป็น rare item ขั้นเทพ กว่าจะเจอนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เอ่อ หลังคาหลาคังหลังคา ไหนว่าหลังคา อ่า อันนี้ ใบปาล์มหรือใบตองดี ใบตองก็ได้นะ ใบตองมันก็แลดูไม่ยากนะ นั่นไงทุกคน นี่แหละที่จะทำให้เรา save ได้ คราวนี้เราเปลี่ยนแนวแล้ว เรา advance ขึ้นนะครับ มีความเป็น master อืม พอเรามีประสบการณ์ตายอันหลายรอบ <laughs> มันเป็นของแถม คือต้องเล็งให้ตรงด้วย <laughs> ประเด็นเกมนี้ เล็งไม่ตรงนี่คือวางไม่ได้ เออ มันจะละเอียดละออขนาดนั้นเชียว สมจริงเกินไปนะบางทีอะ ขาดอีกสองใบ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลดเสียงในการพูดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกรงว่าอาจจะมีผลกระทบต่อคอนะครับ คอผมไม่ค่อยดีด้วย ต่อไปครับต้องสร้างเตียงทุกคน เตียงเตียง สร้างเรือนหอนะครับ อยู่คนเดียว เอาส่วนมี อา มี อา ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องไปตามหาเอา โอเค เตียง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  อ่า เตียงใบตองแล้วกันนะ พอดูน่าจะมัน easy ดีนะฮะ ป๊าบ เสร็จเรียบร้อย เคลียร์บ้านนิดนึง ไอ้นี่มันงอกอยู่ โง่เงงไม่ดีนะ เออ ขัดโชคขัดลาภรู้เปล่า เอาออกไปนะครับชีวิตจะได้แลดูราศีดีขึ้นหรือเปล่าวะขนได้ทีละห้าเอง ไม่สะดวกเลย ร่างกายก็ตั้งใหญ่โตแข็งแรง ขนได้แค่นี้ โอเคฮะตอนนี้ถึงเวลา save แล้วล่ะนะ เยี่ยม day หนึ่งยังคงรอดปลอดภัยอยู่ ในวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับเจอกันพรุ่งนี้ฝันดี goodbye หลับสักเออไปตื่นสักตีสี่โอเคได้อยู่นะ ตอนนี้เนื้อตัวสกปรกมอมแมมนะครับเราต้องออกหาน้ำนะวันนี้ ฝนตกด้วยหรือเปล่าวะ อุ้ยมืดอะนอนต่ออีกนิดนึงได้ป่ะบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ เออดีจังไม่มีไก่ โอเคฮะเช้าแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือการหาขนนกทุกคน ขนนกคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา อุ้ยเจอปิงปิงอยู่ไหนเฮ้ยไอตัวปรสิต ไหน ดื่มด่ำกินอร่อยเยอะนะ แม่ เราไม่ได้อยากจะบริจาคเลือดให้พวกนายไปขยายเผ่าพันธุ์ซะหน่อย เลือดเราทุกหยดนั้นมีค่าอุ้ย อย่ากระโดดลงที่สูงๆนะครับอาจจะเกิดแผลหลอกปอกเปิดได้ แล้วก็ต้องหาสมุนไพรสแปร์ไว้ โอเคฮะตอนนี้เราต้องกินข้าว อุ้ยเก็บเก็บกินดิ อ๋อนั่นแหละ สวยเลย คราวนี้เราต้องออกหาขนนกสักหน่อยดีนะครับหวังว่าคงจะไม่เจออันตรายอะไรมากมายระหว่างทาง save ก่อนออกเดินทางครับ ขนนกแล้วก็น้ำนะสองอย่างนี้สำคัญมาก ใจจริงอ่ะอยากได้ขนนกก่อน แต่นกมันก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะได้มันมา เราต้องหาตัวที่ มัน landing อยู่กับพื้นเนี่ยทุกคน กลัวงูจัง ผมต้องพยายามหา ลูกมะพร้าวให้เจอ แถวนี้คงไม่มีหรอก เพราะว่าไม่มีลูกมะพร้าวสักลูกเลยทุกคน อุ้ยตัวอะไรอ่ะหมูหมูป่า ตกใจหมดเลย หมาปู่หมูป่า ผวนแล้วค่อยวิ่ง ผวนเสร็จมันก็วิ่งเลยอะไรวะ อุ้ยเฮ้ยเจอหมุนไพรเจอหมุนไพร หมุนไพรของดี อย่างนี้ต้องเอามาเก็บในคอลเลกชันทุกคน ไหนวะ มีดมีดเออนี่แหละ ชึบ ชึบ ผมต้องหาสมุนไพรแบบสีเหลืองๆอ่ะ เหลืองๆอ่ะทุกคนเหลืองๆ เฮ้ยตรงนี้เป็นที่อะไรเนี่ยทุกคน ที่อะไรอ่ะเฮ้ยหมูวิ่งไปทางนั้น อุ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วแสดงว่าลางเริ่มจะไม่ดี สวัสดีฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ตรวจสอบหมู่บ้านชาวเผ่า โอเค ชาวเผ่าไหนวะเนี่ยเผ่ากินคนเปล่าวะ <laughs> โอ้ย รู้สึกไม่ค่อยดีฉันหิวน้ำโอเครู้แล้วนะ เราก็เดินหา เอ่อ หาน้ำนั่นแหละ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอะ เฮ้ยงูงูงูเปล่าเมื่อกี้ นี่ไงข้างหน้า ใช่ไหม อะไรวะ ไปก็ได้อุ้ยเหมือนเหมือนเสียงงูงูหางกระดิ่งอะทุกคน ต้องฟังเสียงงูหางกระดิ่งดีๆอะใครเล่นเกมนี้ต้องใส่หูฟังเนี่ยมันจะดีกับ ทุกคนมากเลยอะอุ้ยหนอนดักแด้เอามาย่างได้ไหมอะ อุ้ยอันนี้คือน้ำสะอาดเปล่าเนี่ย ดื่มได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่ปลอดภัย ไม่ถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ มันดูใสจะตายไปไม่ปลอดภัยได้ยังไงอ่ะ โอ้ย รู้สึกไม่ปลอดภัยไปหมดเลยอ่ะ ทำประกันชีวิตได้ไหมครับเฮ้ยตรงนี้คืออะไรทางเข้าชนเผ่าเหรอ อุ้ยทุกคน เฮ้ยเป็นสัญลักษณ์ บางอย่าง สมุดบันทึกหัวข้อใหม่มาแล้วค่อยเปิดอ่านแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่ว่างคุยไม่ว่างเรียนรู้ อยากจะหาน้ำกินแค่นั้นเอง เห็ดเอามาเยอะเลย เออรู้แล้วหิวน้ำรู้ว่าหิวน้ำ แต่คือหา กะลาไม่เจอ อุ๊ยอาหารมีไขมันสูงใช่เลย อย่างนี้ต้อง ตักกละกินเข้าไปก่อน แงบแงบอืม รสชาติดีด้วยแฮะ เฮ้ยเราเจอผลมะเดื่อทุกคนเฮ้ยเจอนกด้วยเจอนกด้วย นกตัวหนึ่งสวยเลยอือหือ นี่เราก็คาธนูได้แล้วดิ What นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลยเหลือสมุนไพรสมุนไพร อีกหนึ่งอัน เราเจอน้ำนะฮะแต่ว่าน้ำนี้ถ้ากินเข้าไปมันอาจไอผลไม้เนี่ยมันอาจจะมีปรสิตก็ได้นะไม่เชื่อลองกินดูผมเคยกินมาแล้วกรึบเข้าให้อุ้ยไม่ติดเชื้อ ดีจัง เออไม่ติดเชื้อด้วย เฮ้ยได้ระดับน้ำในร่างกายมาเฉยเลย โอเคงั้นเดี๋ยวครับลูกธนูก่อนนะฮะ ลูกธนู ลูกธนูลูกธนู ลูกธนู มันต้องใช้ไม้เล็กเออใช่ แล้วก็ ขนนก อ่าได้มาสามอันเอ้าครับสามดิกดผิดเฉย บ้าเอ้ยมือลั่นทุกคนเอาใหม่ นั่นแหละ อีกสอง มีการบีบนิ้ว <laughs> เพื่อครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงโอเค ตอนที่ประมาณสักสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราจะกลับกันนะฮะ ตอนนี้ยังหาลูกมะพร้าวลูกกลมๆไม่เจอเลย ไม่อยู่ในระยะสายตาวิเสียงอะไรอะเสียงน้ำ แม่ได้ยินเสียงแล้วมันสดชื่น ผลไม้ นี่ เยี่ยมเลย กินได้ไหมอะกินแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ กรวบเขาให้อุ้ยได้น้ำด้วย อ๋อ อุ้ยดีว่ะทุกคน เราไม่ต้องไปไกลก็ได้ หาน้ำจากผลไม้กิน โอ้หุยรู้สึกผมเหมือนแบกิวขึ้นมาทันที หรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ตอนนี้ผมพยายามมองหาลูกมะพร้าวอยู่ข้างบนนะทุกคน เราเดินมาไกลมากแล้วอะ พ้นถนนอ้อมค่ายมานะครับ <laughs> อ้อมค่ายหมู่บ้านมา อืมไม่มีลูกมะพร้าวบนยอดเลยอะไรกันวันเนี้ยนี่มันฤดูไหน มะพร้าวมันก็ออกตลอดปีไม่ใช่หรอ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย คงจะไม่เจอพวกคนป่าใช่ไหม โอ้ไม่ไม่มีสักลูกเลยอ่ะ ทำไมโชคร้ายขนาดนี้วะเนี่ย เออกล้องอะไรกันวะเนี่ยกล้องเฮ้ยเจอหมูอีกแล้ว เซยมันดีไหมโซยมันดีไหม ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา อีกสองชั่วโมงต้องกลับแล้ว อุ้ยเจออีกแล้วเฮ้ย อะไรบางอย่างซัมทิง นกแก้ว ขอเนื้อด้วยนะเนื้อมันเน่าเหรอวะ <laughs> ไม่น่าจะเน่านะ โอเคฮะเดี๋ยวเราคาลูกธนูสแปร์ไว้สักหน่อยนึง ขากลับเผื่อว่าเราต้องบวก อืม เราต้องทำอะไรต้องมีแผนสำรองไว้ในชีวิตเลยนะครับ เยี่ยม ยี่ มีลูกธนูเจ็ดลูกแล้วทุกคน งานนี้ เราจะได้ตั้งตัวได้แบบไม่ยากไม่เย็นเกินไป ของจำเป็นก็คือน้ำ หวังว่าผมคงจะไม่เหยียบกับอะไรที่มีพิษอีกนะ มันเป็นอะไรที่รับมือยากมากช่วงต้นเกมอ่ะ ผมได้ยินเสียงแบบเหมือนกับสัตว์ตายอยู่แถวเนี้ยหรือมันเป็นอึ นี่ไงได้ยินไหมทุกคน ผมได้กลิ่นอ่ะผมได้กลิ่นอ่ะ แต่ไม่รู้เอ้ยโอ้โหนี่ไงสมุนไพรของดี คุณต้องมีสิ่งนี้ไว้ในครอบครอง มันเป็นต้น กัญชาวะ <laughs> กัญชาในเกมนี้ไบโมลิเนเรียนะฮะทุกคน ต้องมีไว้ในครอบครองอ่ะใบนี้เดี๋ยวผมแบบขออนุญาต อ่า คราฟมันสักหน่อยดีนะฮะ มันต้องใช้ทั้งหมดสามอัน มันต้องมีทั้งหมดสามอันอ่ะได้ทีนึงสามอันเออไม่ได้ใช้หรอก มันก็ต้องใช้หมดทุกอันแหละเดี๋ยวได้ใช้แน่อันเนี้ย ผมต้องไปเหยียบกับอะไรเข้าให้สักอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ตะปูแน่นอน แบบได้ยินเสียงเหมือนกับมีซากสัตว์อยู่แถวนี้ทุกคน โอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อย่าล้อเล่นจะนะ เราเราไปแถวนี้อีกสักนิดนึงแน่ทุกคนแล้วเราก็น่าจะกลับแล้ว พาทัวร์แค่นี้วันนี้ <laughs> ทัวร์แบบไม่ใกล้ไม่ไกลก็ไกลอยู่นะ อุ้ยเสียง เสียงมันสัตว์ร้ายทุกคน อือ เฮ้ยหมู หมู อ๋อเสียงหมูเปล่า เฮ้ยมัน cancel ลูกธนูได้นะจริงๆแล้วกด R ก็ cancel ได้เลยเฮ้ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นแหล่งที่พักพิงได้นะจริงๆอ่ะ นี่ไงเสียงหมูเหรออู้ยตกลง ตกใจหมดเลยเฮ้ยผมว่าผมต้องโซยหมูตัวนี้แล้วโอ้โหลูกธนูยิงอย่างยากครับแต่ผม headshot อะครับ เสียใจใส่เจียผม headshot ได้ มือยังแม่นอยู่นะเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมว่าถึงเวลาต้องกลับแล้วล่ะ โอ้ ได้มา กระดูกโคตรเยอะทุกคน อย่างนี้เราก็สามารถทำธนูหอกได้แล้วดิ ได้หมูป่ามานะเป็นการล่าหมูป่าครั้งแรกในชีวิตของผมด้วยว่ะ ยังยัง <laughs> อาจจะเคยล่ามาแล้ว โอ้ยมันมันน่ากลัวอย่างนี้เฮ้ยเจอแล้วลูกมะพร้าวทุกคน อุ้ยผมขอลูกนี้เถอะแล้วผมจะกลับผมสัญญา จะกลับแต่โดยดี ไม่มีพิษภัย มา ขวานลูกพ่อขวานคว้าหน้าดำ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเครียดในเกมนี้ <laughs> กดเก็บไปแล้วครับกลับบ้านวันนี้ได้ของทุกอย่างพอใจแล้วของตั้งต้นนะครับ ต่อไปมันจะเป็นของที่ พัฒนาตัวละครของเราได้ ไปอีกขั้นหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีของพวกนี้ กลับดีกว่าหวังว่าผมจะไม่หลง อุ้ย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  เสียงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอนขอนไม้ผมแทงขอนไม้ <laughs> อะไรวะ ประสาทจะกินจริงๆเลยเล่นเกมนี้ ช้าๆนะครับกลับช้าๆเดี๋ยวเราจะเลียบไปทางหมู่บ้านตรงนั้นแหละดีไหมอุ้ยตรงนี้สูงเกินไปอ่ะทุกคนลงไม่ได้ เนี่ยต้องแบบใส่หูฟังเลยอ่ะทุกคนหูฟังต้องอย่างดีด้วยนะหูฟัง iPhone นะหูฟังราคาสามร้อยไม่ได้ บอกเลย ผมละอือ ผมอะอืม นี่อะไรวะ ไปได้เปล่าไปได้เปล่า เฮ้ยเสือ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 หนีหนี เสือเสือ ไม่อยากบวก อุ้ยนั่นไงอุ้ย อุ้ยอือ เออโอ้โห ฆ่าเสือได้ฆ่าเสือตาย โอ้โห โดนเสือจากกัวไอ้บ้าเอ้ย ขนลุกขนพอง นี่มากันเฉือนวิติดเลือดไหลด้วยทุกคนผมตายไหมนี่ อย่าตายเพราะเลือดไหลนะ ขอร้อง เอ้ยมีบาดแผลตรงไหนเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ฮึบ เออ ผมต้องอุ้ยโอ้ยต้องสมานแผลด้วยอ่ะ อืมห้ามเลือดไหลก่อน อุ้ยบ้าเอ้ยทำไมมันถึงตัวไวจังวะเฮ้ยเจอลูกมะพร้าวอีกลูกนึง ทุกคน ตรงไหนอีกอ่ะเป็นแผลโอ้โหตรงนี้ก็เป็นแผล บ้าแล้ว แผลเวอร์ว่ะไปหมดทั้งตัว อย่าตายนะขอร้องเดี๋ยวแผลติดเชื้ออีก อุ้ยได้สมุนไพรมานิดเดียวเอง ตรงนี้เป็นแผลเปล่า ตรงนี้ ไม่ได้แผลโอเค เออ เฮ้ยตรงนี้เป็นแผลไหม เป็นแผลไหมตรงนี้ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นโอเค ตรงนี้พันแล้ว โอเคฮะอุ้ยมีไข้อีก โอ้ยต้องไปพักครับโอเคตอนนี้ผมไปจัดการล้างดีบับมาแล้วนะทุกคนก็เอาไปได้กะลามะพร้าวมาเพียบเลยทุกคน และนี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้โดยที่มีน้ำสะอาดกินเนี่ยก็คือการหากะลามาตั้งไว้เยอะๆเลยแล้วก็รอฝนตกลงมาฮะแล้วก็เราจะได้ ประทังชีวิตด้วยสิ่งนี้นะครับด้วยน้ำอันสะอาดสะอ้านปราศจากเชื้อโรคนะครับเรียกว่าน้ำผ่านการพาสเจอไรส์หรือเปล่าวะ <laughs> มันคงไม่ใช่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับฝนตกมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะรอกินน้ำตรงนี้ก่อนดีไหม เนี่ยน้ำสะอาดทุกคนกึ้งเข้าไปนี่ไงสองนะครับมันเก็บได้อ่าพกละสิบนะครับหรือว่าขันละสิบเออใบละสิบอ่ะเออนั่นแหละ โอเคครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะฮะคลิปหน้าผม